มีข่าวดีกันอีกแล้วนะครับ จากนี้เราจะมีจุดพักรถแห่งใหม่บนมอเตอร์เวย์สาย เก้า เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุด นั่นคือจุดพักรถคลองหลวงครับ เดิมบนเส้นทางมอเตอร์เวย์สาย เก้า จะมีจุดพักรถทับช้าง หนึ่ง และจุดพักรถทับช้าง สอง แต่ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างจุดพักรถเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่งบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบ โดยจะเริ่มสร้างในฝั่งขาออกก่อนนะครับ ในจุดนี้จะเป็นจุดพักรถขนาดเล็ก มีจุดบริการห้องน้ำ จุดจอดรถ และจุดพัก จะคล้ายๆกับจุดพักรถทับช้างหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างและคาดว่าจะเสร็จในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากมีความคืบหน้าเราจะมาแจ้งให้ทราบกันนะครับ